One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คนสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าชมมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า วันนี้ก็ อากาศสูงสุดแค่สิบสามองศานะคะด้านนอกนะคะช่วงเช้าก็ตัวเลขตัวเดียวนะคะสำหรับฝั่งทางเนเธอร์แลนด์หรือว่าฝั่งทาง ยุโรปก็เดินทางไปหาฤดูหนาวกันแล้วนะคะใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีอีกหน่อยก็ร่วงนะคะ สู้กันต่อไปนะคะดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทำงานบ้านเสร็จแล้วทำงานจ็อบงานแจ๊บเสร็จแล้วนะคะได้เวลาเที่ยงค่ะ กินข้าวกับโตโต้นะคะ โยเกิร์ตค่ะปกติปกติจะใส่จานนะคะแล้วก็ธัญพืชแล้วก็เบอร์รี่นู่นนี่นั่นนิดหนึ่งอาหารเที่ยงจะกินประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากฝั่งทาง TikTok หรือว่า แฟนคลับ เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่นะคะก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ถ้าอยากจะดูภาพถ่ายสวยๆการท่องเที่ยวต่างๆก็ฝากเพจเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ด้วยนะคะเข้าไปติดตามกันได้นะคะชื่อเดียวกันกับชื่อช่อง YouTube นี้นะคะ ดูข่าวเมื่อเช้านะคะทุกเช้าโตโต้เองก็ช่วงกินข้าวเช้าก็จะอัปเดตข่าวสารทางบ้านเรานะคะก็ดีใจกับคนไทยที่กำลัง เดินทางกลับจากอิสราเอลกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็ให้ขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยกลับถึงบ้านเกิดเมืองนอนนะคะได้รับ ความอบอุ่นกำลังใจดีๆผู้คนรอต้อนรับกันอยู่นะคะ ก็เห็นใจนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันบางคนก็ มาแต่ เสื้อผ้าชุดเดียวนะคะหนีรอดเอาชีวิตรอดก็ถือว่าดีมากแล้วเนาะค่ะ บางคนก็ได้กระเป๋าเสื้อผ้าได้นู่นได้นี่เพราะว่าบางคนก็ทำงานห่างไกลจากชายแดนห่างไกลจากจากตรงช่วงที่ จุดเริ่มต้นสงครามก็ว่าได้นะคะบางคนก็ห่างแค่กิโลเมตรเดียว สองสาม กิโลเมตรแถวนู้นนะคะ ค่ะกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วนะคะ ค่อยว่ากันใหม่เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็ฝั่งทางยุโรปเองนะคะหลากหลายเมืองใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางเนเธอร์แลนด์ก็เหมือนกันเขาก็เตือนผู้คนนะคะ มันก็จะมีคนออกมาประท้วงเนาะค่ะคนเห็นด้วยกับอิสราเอลหรือว่าคนอิสราเอลอาศัยอยู่ทางยุโรปหรือว่าคนปาเลสไตน์หรือว่าเห็นด้วยกับฝั่งฮามาสอาศัยอยู่ทางยุโรปนี่แหละค่ะเขาก็กลัวบานปลายไปในวันข้างหน้าแต่ทุกคนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะย่านเมืองหลวงต่างๆโซนยุโรปเราเมื่อวานก็ปารีสเราก็เห็นอยู่นะคะอพยพอพยพผู้คน พระราชวังแวร์ซายเอ่ยหรือว่าย่านตรงนู้นตรงนี้ที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าไทยหรือเทศที่มาเที่ยวต่างประเทศช่วงนี้ก็ ระมัดระวังกันนะคะ เพราะว่าเกิดสงครามนี่แหละค่ะบานปลายมันก็จะมารอบๆแบบนี้แหละค่ะเขาก็กลัวการก่อการร้ายนะคะผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ก็ อยากจะประท้วงกันเพื่อช่วยประเทศตัวเองเราก็เข้าใจอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พูดยากนะคะสำหรับเรื่อง สงครามสงครามนะคะเป็นก็เหมือนเกมการเมืองไปด้วยหลากหลายอย่างละค่ะ สำหรับที่โตโต้ด่าคุณแม่คนหนึ่งคนไทยไปนะคะมาดามแก่มาดามเก่าที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ไปอ่านที่เห็นหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะคะแถวหนูก็มีแถวหนูก็มีให้ค่ะคนประเภทนี้ยังมีอยู่อีกเยอะนะคะ แทนที่จะรัก จะรักจะ อะไรนะคะ ประเทศชาติตัวเองที่ตัวเองเคยกำเนิดเกิดมาคือว่า พูดเหมือนตัวเองลืมกำพืชก็ว่าได้นะคะตัวเองเกิดมาจากตรงไหนตรงไหนเคยสุขเคยสบายจนโตจนใหญ่มาถึงตัวเองจะมาอยู่เมืองนอกขนาดไหนก็ช่างเถอะค่ะ คิดถึงแผ่นดินเกิดตัวเองเข้าไว้เถอะค่ะอย่างน้อยถ้าไม่ดีจริงตัวเองจะเติบโตขึ้นมาจน จนบรรลุนิติภาวะหรือว่าจนครบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจนได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองนอกเหรอคะสำหรับโตโต้เองจะสุราบฟ้าเขียวจะไปอาศัยอยู่สุดเขตไหนก็ช่างโตโต้ก็รักประเทศไทยของเรารักแผ่นดินเกิดนะคะไม่เคยลืมนะคะอาหารการกินเอ่ยสถานที่อยู่อาศัยทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังเป็นบ้านเราอยู่แต่ความจำเป็นของแต่ละคนมันแตกต่างกัน หลังจากวันนั้นมาโตโต้ก็พูดกับนางน้อยมากนะคะปกติก็จะมีไลน์กันนั่นแหละค่ะ นางก็จะส่งสวัสดีตอนเช้านู่นนี่นั่นส่งมาทั้งวี่ทั้งวันพักหลังๆตัวเองก็พูดน้อยแล้วตั้งแต่วันนั้นนะคะที่นางพูดไม่เข้าหูโตโต้นั่นแหละค่ะ นางก็ นี่แหละค่ะเหมือนเกิดสงครามตอนนี้เหมือนกันนะคะ คำพูดที่นางส่งมานะคะสองสามวันก่อนเห็นไหมพวกเราคนบุญไม่ได้อยู่ยากไม่ได้อยู่แหลนแค้นไม่ได้อพยพไม่ได้วิ่งหน้าไม่วิ่งหลังเหมือนคนอื่นเขาเราคนบุญเราอยู่แบบสวยๆแบบสบายนางว่าอย่างนี้โตโต้ก็เลยตอบไปอดไม่ได้นะคะ ระวังบุญหล่นทับหัวตายเอาเด้อโตโต้ก็เลยว่าอย่างนี้นะคะ ก็เห็นอีกนะคะทางบ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะคนที่คอยไม่ให้กำลังใจคนอื่นแต่ออกมาว่าคนอื่นเปล่าเปล่าเปล่ามาว่าเขาอยากไปประเทศที่อันตรายอยากไปอยู่จุดนั้นอยากไปอยู่จุดนี้เวลามันเกิดเหตุมันเกิดเร็วมากนะคะเราจะไปว่าเขาไม่ได้หรอก ไม่ให้กำลังใจคนอื่นก็หุบปากไปดีกว่านะคะสำสำหรับพวกมนุษย์ป้าหรือว่าพวก ความคิดล้าหลังขนาดนี้สมองไม่พัฒนามีหัวตั้งบนบ่าแต่สมองไม่วิ่ง หุบปากไปดีกว่าเนาะค่ะเก็บปากไว้กินข้าวอย่างเดียวก็พอนะคะมาออกความคิดเห็นมาพูดแบบนู้นแบบนี้อุ้ยไม่ได้สร้างสรรค์นะคะ เห็นคนก็ก็ด่ากันนะคะทางบ้านเราก็เห็นอยู่นะครับทุกคนก็คงจะเห็นอยู่ละค่ะรู้อยู่ว่าความคิดแตกต่างนะคะแต่หน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ไม่ต้องมาว่ากันหรอกค่ะเขาก็รู้กันหมดนี่แหละค่ะเขาจะเดินทางไปทำมาหากินต่างถิ่นต่างแดนตรงไหนก็มีสิทธิ์เกิดอันตรายได้ แต่ก่อนทางอิสราเอลก็เคยเกิดเหตุการณ์แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เขาไม่ได้มาภาคพื้นดินลุยขนาดนี้นะคะกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือว่ากลุ่มที่เริ่มต้นก็แต่ก่อนก็มีแต่ยิง บนฟ้าลงมาอะไรลงมานะคะ <coughs> ขอโทษค่ะเราก็สงสารเราก็เห็นใจประชาชนคนไทยเราไปทำมาหากินภาคการเกษตรต่างๆนะคะดิ้นรน เพื่ออยู่เพื่อความเอา ชีวิตเรามันจะได้ดีขึ้นเพื่อโอกาสที่ดีเพื่อคนข้างหลังนะคะได้เงินจากประเทศนี้ไปแลกเหมือนโตโต้เองทำมาหากินที่ฮอลแลนด์ได้เงินที่ฮอลแลนด์กลับไปบ้านเราเราก็สามารถไปแลกก็เป็นค่าเงินค่าอะไรเพิ่มขึ้นถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้ก็เหมือนคนไปทำงานเกาหลีเหมือนกันทำไมไปก็เพราะว่าค่าเงินของเกาหลีแพงกว่าค่าเงินดวงเงินเดือนถ้าเราประหยัดกินประหยัดใช้เหมือนคนไทยของเราไปอยู่ที่ไหนก็กินเป็นอยู่เป็นนะคะมันก็จะเหลือเก็บกลับมาบ้านเราได้มาแลกหรือว่าส่งมาทางบ้าน ค่าเงินมันก็มากกว่าก็เหมือนเราได้เงินเก็บเงินอะไรด้วยนะคะ จากที่เราทำมาหากินยกตัวอย่างเฉยๆนะคะไม่ได้ว่าที่เมืองไทยเราสมมติโตโต้เองนะคะความรู้ไม่มีเยอะทำงานไปเอาเต็มที่ก็เดือนละหมื่นกว่าบาทหักหน้าหักหลังหักไปหักมาจากที่โตโต้ได้กิน คนเดียวมันอยู่ได้อาจจะได้กินเพิ่มแค่คนแต่ถ้าเราตัดสินใจไปทำงานเกาหลีทำงานอิสราเอล ครอบครัวเรามันได้กินเยอะขึ้นสมมุติบางคนมีลูกสามลูกสี่พ่อแม่ด้วยก็ได้กินสี่คนห้าคน มันก็จะเป็นแบบนั้นมันก็จะทำให้ ชีวิตเรามันดีขึ้นนะคะไอ้คนที่ไม่ให้กำลังใจคนอื่นนะหุบปากไปเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ก็โตโต้ก็บอกป้าคนนี้เหมือนกันนะคะหุบปากไปดีกว่านะคะเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวอย่างเดียวก็พอไม่ต้องมาออกความคิดเห็นบอกว่าตัวเองเป็นคนบุญแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้วิ่งหนีอุ้ย เห็นปากเห็นคำพูดแล้วคนพวกนี้นะคะมนุษย์ป้าทั้งหลายแหล่นี่โตโต้อยากให้เขา จับหัวแล้วก็ลากไปเลยครับไปลากยิงกลางดงกลางป่ากลางไหน ให้ล้มหายตายจากไป ซะดีกว่านะคะพวกที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์แทนที่จะให้กำลังใจกันคนกำลัง เดือดร้อนอยู่หน้าสิ่วหน้าขวานเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าพูดให้ พลังชีวิตคนอื่นให้คนอื่นมีความสุขดีกว่าไม่ต้องเอาดีเข้าตัวอย่างเดียวนะคะ พูดตรงๆก็คือเหมือนลืมกำพืชนั่นแหละค่ะตัวเองเคยมาเคยทุกข์เคยยากเคยลำบากขนาดไหนถึงได้วิ่งมาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่แหละค่ะโตโต้ไม่เคยลืมนะคะถึงจะมานั่ง กว่าเราจะได้มานั่งจุดนี้เราไม่เคยลืมความลำบากของเรามาก่อนแต่จะให้ แจกแจงให้ทุกคนเข้าใจเราหมดมันก็ไม่ใช่นะคะเราเปลี่ยนความคิดบางครั้งก็เปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้เปลี่ยนปากเขาไม่ได้คำพูดเขาไม่ได้แต่เราก็สามารถปรับจูนความคิดของเราได้นะคะ โตโต้เห็นหลากหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะคะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแต่ยังไม่ได้ตอบก็มีบางคนก็บอกว่าแถวบ้านหนูก็มีเยอะคนประเภทนี้เห็นคนอื่นลำบาก ยายป้านี่เห็นอย่างเห็นคนไทยของเรากำลังกลับบ้านกันนะ นางไม่ได้บอกว่าสงสารเขาเนาะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนางเรียกว่านางว่าสมเพชเขาเนาะ มันใช้คำแบบนี้มันถูกที่ไหนคะคำว่าสมเพชมันเหมือน ยังไงดีคะอธิบายแบบไหนดีคะระหว่างคำว่าสงสารกับสมเพชมันแตกต่างกันนะคะคำว่าสมเพชมันเหมือนพูดคล้ายๆสมน้ำหน้าเขาประมาณนี้นะคะนางก็ว่าโอ๊ยพวกเราเป็นคนบุญนั่งอยู่ยิ้มอยู่สวยๆอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ได้สบายสบาย นอนแหกขาตีลังกาอยู่บ้านก็ได้สวยๆโตโต้ก็เลยบอกว่าบุญระวังบุญนะคนบุญเยอะๆนะบุญมันจะหล่นทับหัวเอานะ อาหารการกินวันนี้ก็ไม่ต้องทำหรอกอิ่มทิพย์ไปเลยนะคนบุญโตโต้ก็เลยพูดไปแบบนี้นะคะบางครั้งยิ่งพูดยิ่งอารมณ์ขึ้นกับคนแบบนี้นะคะไม่มีสมองนะคะมีหัวตั้งบนบ่าอย่างเดียวนะคะ เราให้กำลังใจกันดีกว่านะคะแต่ละคนเราก็มองเห็นความเป็นจริงอยู่ว่าเป็นแบบไหนไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ไม่ใช่ว่าไปอยู่สนุกสุขสบายนะคะก็เหมือน โตโต้เคยอธิบายไปแล้วนั่นแหละให้เพื่อนฟังนั่นแหละค่ะ ว่าประเทศที่เราอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้เขาอพยพคนเร็วแบบนี้แบบนั้น เขาไปทำงานภาคเมืองหลวงก็ไม่ได้ไปทำงานภาคการเกษตรเหมือนทางบ้านเรานะคะเขาอยู่ทำงานโรงงานทำงานบริษัทใหญ่ทำงานออฟฟิศทำงานสถานทูตต่างๆใน เมืองหลวงในย่านที่เครื่องบินขึ้นลงได้สะดวกสบายอย่างคนบ้านเรากว่าจะได้รวมตัวกันบางคนอยู่ตอนเหนือบางคนอยู่ตอนใต้กว่าจะรวมกันมาได้นะคะแล้วก็ทั้ง ดูความปลอดภัยต่างๆด้วยเส้นนั้นไปได้เส้นนี้ไปไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าจะย้ายจะสมมุติว่าโตโต้อยู่เมืองนี้จะออกจากเมืองวันนี้มันออกไปเลยทันทีก็ไม่ได้ที่นู่นต้องประเมินทุกสถานการณ์ด้วยนะคะ ทั้งเตรียมตัวอยากกลับบ้านเราทั้งหนีกันทั้งหลบเอาชีวิตรอดกว่าจะรวมได้กว่าจะนี่จะนั่นถ้าคนไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์มันก็พูดไม่ถูกนะคะถ้าเราไปอยู่จุดนั้นเราจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะคะเพราะความกลัวความตื่นเต้นความทุกข์ความมันรวมอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ นี่แหละค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคนไทยเราในประเทศอิสราเอลก็เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัยนะคะแล้วขอให้ทุกคนที่อยู่นู่นที่ทำมาหากินที่นู่นก็ตลอดปลอดภัยขอให้สงครามสงบเร็วไวก็แล้วกันนะคะสงครามไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะมีแต่ความสูญเสียตัวตัวเองก็ไม่ได้เข้าข้างฝั่งนู้นฝั่งนี้นะคะแต่เรามองไปตามความเป็นจริงฟังข่าวทางไทยฟังข่าวทางต่างประเทศด้วยก็ เราจะได้ประเมินไปถูกไปถูกไปถูกนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ